Honda Bigwing the destination for riders. ตอนที่ สาม การควบคุมรถบนทางขรุขระและทางแคบ การควบคุมรถบนทางขรุขระ ควรใช้เกียร์ต่ำและจัดท่าทางให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคง โดยยืนขึ้นเล็กน้อย ย่อตัว งอข้อศอกและหัวเข่า มือทั้งสองข้างจับแฮนด์ให้กระชับ เท้าควรอยู่บนที่พักเท้าให้มั่นคง พร้อมควบคุมคันเร่งและคลัตช์ให้เป็นจังหวะและนุ่มนวล การควบคุมรถในทางแคบ เริ่มด้วยการใช้เกียร์ต่ำเพื่อให้รถเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ สายตามองทางข้างหน้า กำคลัตช์และปล่อยคลัตช์ในบางจังหวะ เพื่อช่วยในการทรงตัว พร้อมกับบิดคันเร่งเป็นจังหวะ เพื่อให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล การควบคุมความเร็วของรถในทางแคบ ควรใช้เบรกหลังเพียงอย่างเดียว และใช้การควบคุมแฮนด์ช่วยในการสร้างสมดุลและการทรงตัวบนรถ
Revelation thirteen. And I stood upon the sand of the sea and saw a beast.
ทั้งหมด คือการควบคุมรถในเส้นทางขรุขระและทางแคบ ผู้ขับขี่ควรฝึกฝนเพื่อความปลอดภัย
I stood upon the sand of the sea and saw.
และมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป นอกจากต้องฝึกฝนการขับขี่รถให้ถูกต้องแล้ว อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ คือการดูแลรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เทคนิคการดูแลรักษารถ bigbike เบื้องต้น การตรวจสอบระยะตึงหย่อนของโซ่ หนึ่ง ตั้งรถให้ตรง สอง ดับเครื่องเข้าเกียร์ว่าง สาม เช็คระยะตึงหย่อนช่วงกึ่งกลางด้านล่างของโซ่ระหว่างสเตอร์หน้าและสเตอร์หลัง สี่ หมุนล้อไปข้างหน้าแล้วหยุดเพื่อเช็คความคล่องตัวของโซ่ หากผิดปกติให้นำรถไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Honda Bigwing การตรวจเช็คระยะฟรีคลัตชระยะฟรีคลัตชต้องอยู่ประมาณ สิบ มิลลิเมตร ควรหล่อลื่นสายคลัตชอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมและสึกหรอ ถ้ามือคลัตชเสียหายหรือสึกหรอควรนำรถไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Honda Bigwing และพบกันครั้งต่อไปสำหรับเทคนิคดูแลรักษารถ bigbike เบื้องต้น Honda Bigwing the destination for riders.